หนุ่มแชร์ประสบการณ์รับเลี้ยงแมวสุดฮา ล่องเรือไปตกปลาดันได้แมวมาแทน หนุ่มมาเลแชร์ประสบการณ์การรับเลี้ยงแมวจรสุดฮา ตั้งใจนั่งเรือไปตกปลา แต่กลับได้แมวน้อยสุดน่ารักมาแทน ทำเอางงไปทั้งแถบ สำหรับหลายคนการรับเลี้ยงแมวแต่ละตัวอาจไปซื้อที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงโดยตรง หรือบางคนอาจเก็บแมวจรมาเลี้ยง ชายหนุ่มจากมาเลเซียคนนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่บังเอิญเก็บลูกแมวตัวหนึ่งได้ แต่สถานที่ที่พบนั้นไม่ธรรมดา เพราะดันพบกลางแม่น้ำ กลายเป็นไวรัลสุดฮา เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊ก อาเมด ได้แบ่งปันประสบการณ์เจอแมวที่ไม่เหมือนใครว่า เมื่อเดือนพฤษภาคม 62 เขาได้ออกไปล่องเรือตกปลาที่ปากน้ำกวนตันกับเพื่อนๆตามปกติ ขณะที่ล่องเรือไปสักพัก เขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่บางอย่าง กำลังเคลื่อนที่เข้าหาเรืออย่างรวดเร็ว ในตอนแรกเขาคิดว่าสิ่งมีชีวิตนั้นคือ“นาก”แต่เมื่อเพ่งมองดีๆ กลับกลายเป็นลูกแมวตัวน้อยแทน เขารู้สึกงุนงงและสับสนมาก แต่ก็รีบคว้าตาข่ายและตักลูกแมวขึ้นมาจากน้ำ เขาและเพื่อนๆต่างให้ความเห็นว่าลูกแมวตัวนี้อาจพลัดตกน้ำและถูกกระแสน้ำพัดมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับพวกเขาเข้า หลังจากช่วยเหลือได้สำเร็จ เขาก็รับเลี้ยงมันต่อ ขณะนี้เวลาผ่านมา 2 ปีแล้ว จากลูกแมวตัวน้อยได้เติบโตกลายเป็นแมวที่แข็งแรง แถมยังซุกซนมากอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด